มาค่ะ มาพบกับ EP สอง ของเรานะคะ โอ้โห ความสนุกไม่มีหยุดแต่เพียงเท่านี้ ว่าไงคะ เกรดพรีเมียม อ้าว ล่าสุดไม่หยกเข้าไปเลย นี่ โอ้ เริ่มมา โอ้โห แน่แน่ รู้จังหวะแล้ว รู้จังหวะ รู้จังหวะการเล่นแล้ว โอ้โห มี มีสไลด์ มีสไลด์ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ไม่หยกเขาเข้าไปแล้วนะลิซ่า โอ้ ไม่ยอมนะ ไม่ยอมเข้าไปนะคะ โอ้ โอ้ย แม่ควานก็ยังเปียกไปด้วยเลยนะคะ นี่ อันแน่ อันแน่ เออ สนุกไหมชา สนุกไหมคะ โอ้โห โอ้ โอ้ เอาเลย ไม่ต้องลงมา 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 เอ้ย พ่อควานจ๋า ขอน้ำเติมให้ลิซ่าหน่อย เฮ้ย ว่าไงลูก ฮะ ฮะ โอ้โห โอ้โห เต็มคาราเบล ไปแล้ว
ตามนี่ลูกแล้ว
ฮะ ไปหาใคร เอ๊ะ อุ้ย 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 หาใคร หาใคร อุ้ย หืม โอ้ เขาคงคิดถึงพ่อจ๋าเขามากเลยนะคะ หืม มา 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 มาเร็ว จะไปเข้าห้องน้ำไม่ได้ อุ้ย อุ้ย <laughs> ไปหาพี่เหรียญ เอา เอา โอ้ อุ้ย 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 ไม่ยอมไปด้วย เอาแล้ว เอาแล้ว ติดพี่เหรียญแล้ว ไม่ไปแล้ว โอ้ย โอ้โห ดู โอ้ย กอด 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 ดูลิซ่า น้องชาหนึ่งขวบนี่ครึ่งตัวพี่เหรียญ พี่เหรียญหกขวบ โอ้ โอ้ โห คุยเก่งขนาดนั้นเลย โอ้ โห โอ้ สมกับอะไร ไม่ ไม่เจอกันนาน โอ้ โอ้ย เราไม่สมควรแยกกันอยู่เลยจริงๆ เฮ้ย เฮ้ย พ่อควานกำลังหลอกล่อ มาทางนี้ โอ้โอ้พี่เหรียญนี่อย่าตีน้อง <laughs> หลงจนหาทางไปไม่เจอแล้วลิซ่ามาแล้ว โอ้ งานนี้เราจะต้อนลิซ่าเข้าคอกได้ไหมเอ่ย ติดพี่เหรียญหัวปักหัวปั๊มแล้วหาทางเข้าคอกไม่เจอแล้วจ้า มาเร็วมาเร็ว พ่อจ๋าเรียกอยู่ตรงนู้นไปไปไป โอ้ <laughs> ไปไปไปเลยลูกไปไปเร็ว <laughs> โอ้
มาเร็วเร็วเร็ว มาเร็ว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 
ยีหมู <laughs> ต้องการอ่ะต้องการให้พี่เหรียญไปส่งที่คอกอ่ะเออไม่ยอมหนีเลย <laughs> อ่า แล้วดูไม่หยกนะแบบโอ้โหชิลมาก ชิลมาก <laughs> งอนละงอนละฟาดงวงฟาดงาละ เออเออเออเอาละ <laughs> พ่อจ๋าแกล้งลิชาแล้วหนึ่ง <laughs> วาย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 มีคนไม่อยากกลับไปหาแม่วาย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  <laughs> งานนี้มีให้พี่เหรียญไปส่งนะจ๊ะเชื่อเถอะกล้าการันตีเลย <laughs> โอ้ โอ้ยยิ่งพูดก็ยิ่งอดขำไม่ได้นะคะงานนี้พี่เหรียญต้องไปส่งน้องที่คอกแน่นอนจ้า เพราะน้องชาไม่ไปหาแม่ที่คอกเลยแล้วแม่ก็คือแบบนะ สบายสบาย <laughs> โอ้ น้ำเนิ้มอะไรตอนนี้ก็ไม่สนนะ <laughs> สรุปแล้วนะคะก็ต้อง พาพี่เหรียญนะส่งน้องเข้าคอกนะจ๊ะเพราะน้องลิซ่าไม่ยอมกลับคอกเลย โอ้ยติดอะไรนักหนาเนี่ยโอ้ยสมกับที่คิดถึงพี่เหรียญจริงๆเลย <laughs> หมดวิธีต้อนลิซ่าแล้วนะคะเขาติดมากนะคะติดพี่เหรียญมาก น้ำเนิ้มก็ไม่สนใจเลย มา หนูน้อย เพิ่งรู้ว่าน้องลิซ่าเป็นช้างขี้โม้ก็วันนี้นี่แหละ โอ้โห โอ้ นู่นไงแม่หยกเรียกอยู่ตรงนู้นนั่นไงประตูน่ะเดินเข้าไปเลย โอ้ยช้างอะไรนี่ติดพี่ หืม แล้วพี่เลี้ยงแล้ว อุ้ยเอาเหมือนหิวเหมือนหิว <laughs> เหมือนหิว โอ้ อ้อนใหญ่เลยอ้อนใหญ่เลย <laughs> เย้ พี่ใครออกหมดแล้วตัวสะอาดสะอ้านมากขึ้น มาแล้วพี่เหรียญไปส่งน้องเร็ว ไปส่งน้องเร็วมาลิชาเร็ว เข้าคอกแล้ว <laughs> อ่ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ดูดูเอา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 วิ่งตามพี่แทบไม่ทันเอา เอาพ่อจ๋าปิดประตูเลย นี่ โอ้โห <laughs> เป็นพี่ชายที่แสนดีมากมาส่งน้องหาแม่ น้องชาดูดูดูเธอ <laughs> ปิดไว้ก่อนให้เหรียญทองอยู่นี่กัน ต้านทานไม่ไหวโอ้ อืม เดี๋ยวมุนอุยปุยละจ้า <laughs> นะคะ นี่โอ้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 ยเบียดนิดเบียดหน่อยอ้าว อบอุ่นจริงๆ <laughs> ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะนำทีมโดยแม่ใบหยกนะคะพี่เหรียญแล้วก็สาวน้อยลิซ่าคนสวยนะคะ family ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ เป็นการกลับมาที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะหลังจากที่น้องเหรียญทองไป on tour นะคะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะคะและรอบนี้ก็ได้กลับมาพักผ่อนที่บ้านนะคะมามอบความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมช่องของเรานะคะภาพบรรยากาศแบบนี้น่ารักเหลือเกินด้วยค่ะ <laughs> แม่ควานถ่ายวิดีโอไปด้วยยังยิ้มไปด้วยนะคะบรรยายความ รู้สึกแบบอบอุ่นมากๆเลยนะคะดีใจกับน้องลิซ่านะคะที่ เหงาๆนะคะวันนี้มีพี่ชายเข้ามานะคะให้ความอบอุ่นส่วนน้องเหรียญทองเองก็นะคะ ไปอย่างโดดเดี่ยวเนาะนะคะวันนี้เข้ากลับมากับครอบครัวนะคะแม่หยกและน้องก็ต้อนรับเป็นอย่างดี <laughs> happy ไหมลูก happy มาก ติดกันกรุบกริบเลยนะคะ เราเองก็อยากจะมีงานทำนะคะ ทั้งสามเชือกนะคะ ในแบบนี้เลยนะคะ โอ้ น้องเหรียญ น้องชา ชาจ๋า ลืมแม่ควานไปแล้วฮะลืมแม่จ๋าไปแล้วอ่ะ ดูสิ ไม่มาหาแม่ควานเลย ติดหนักมาก สมกับที่แบบช่วงแม่หยกตอนท้องรักน้องเหรียญทองเหลือเกินนะคะ ความรักความผูกพันก็คงสัมผัสถึงไปในท้อง ลิซ่าถึงได้ติดกันงอมแงมขนาดนี้ <laughs> นี่ happy ฝุดๆเลย <laughs> ไปไหนไปด้วยกัน <laughs> ช้างโขลงเล็กๆ ฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านติดตามกันด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสั่นกระดิ่งช่องลิซ่าเหรียญทองแฟมิลี่ของเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ ให้กับพ่อควานแม่ควานในการทำคลิปกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์นะคะ ถ้าใช่กดแชร์เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ ไว้เจอคอนเทนต์ดีๆใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ